สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ดูธรรมชาติที่กกอกนะคะ นี่สวยงามนะคะ นี่ก็ทางไปวัดผาแอกนะคะ วัดผาแอกทุกคนก็น่าจะรู้จักดีนะคะว่าวัดผาแอกสาวปานก็วันนี้วันพระนะคะ ก็จะขึ้นไปถวายขันห้านะคะ ขันห้า นี่ ธรรมชาติล้วนๆเลยนี่ ถ่ายให้เห็น เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นภูเหล็กไฟด้วยนะคะ ค่ะ สวย วิวธรรมชาติกกอก ไม่ต้องแต่งเติมใดๆ บางครั้งบางคราวนะคะ บรรยากาศก็ เหมือนอยู่ในภาพวาดนะคะ เหมือนอยู่ในภาพวาด สวยนะ แต่ เราก็เก็บความสวยนี้ไว้ ให้ FC ได้ดูได้เห็นเนาะ ค่ะ ว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ ดูภูเขานะคะ แต่ละลูกแต่ละลูกนะคะว่า สวยงามแค่ไหนดู ภูเขา แต่ละลูกก็จะมีชื่อของเขานะคะ นี่ ภูผาพางนี่ อันนี้ก็เป็นภูเหล็กไฟนะคะ โน่นๆนี่ จะเป็นภูเหล็กไฟ ตรงนี้หัวโรงเรียน ถนนทางไปวัดเป็นคอนกรีตแล้วนะคะ เป็นคอนกรีตแล้ว ได้แต่เสียดายเนาะ วันเวลาที่เคยอยู่กกอกนะคะ ตอนที่องค์ปู่ปริจิตรอยู่กกอก ทางไปวัด จะมีต้นใบยางนะคะ ก็ผลิใบแล้ว วัดก็มีงานนะคะ มีงาน เดี๋ยวสต็อปกล้องกันดีกว่า ภูผาแอก
และต่อจากวันนี้ไปพรุ่งนี้มะรืนนี้ พวกมารกษัตริย์แห่งเมืองปาวา หาม ประดับประดาตกแต่งพระศพเรียบร้อยแล้ว หามเอาจะออกไปเผา ที่มกุฏพันธนเจดีย์ ก่อนที่จะหามไม่ใช่หามได้ไง อาบน้ำสระเกล้าดำหัวให้งดงามและใส่ชุดขาวคนที่จะหามศพ มีแต่พวกมารปาโมกกษัตริย์ผู้เป็นหัวหน้านั้น สี่คนเป็นหัวหน้ากษัตริย์ของชาวเมือง
เขาเรียกว่าขันห้านะคะ
กุสินารามราชกษัตริย์
เดี๋ยวสาวปานจะหามาวางด้วย ค่ะก็มาถวายขันห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ตามความเชื่อนะคะ คำเชื่อที่ได้มาตรงนี้นะคะเพราะว่า ทุกวันพระ15ค่ำนะคะก็จะขึ้นมาใครที่เป็นลูกเลี้ยงพระอาจารย์บุญมานะคะซึ่ง ลูกสาวของสาวปานสมัยก่อนเจ็บป่วยบ่อยมากเลยนะคะ เข้าโรงพยาบาลเดือนหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งนะคะก็เลยมาฝากให้เป็นลูกเลี้ยงนะคะของพระอาจารย์นะคะ บุญมาณวัดผาแอกนะคะ ก็นี่แหละก็จะทำทุกวันพระนะคะ ทุกวันพระก็จะมาถวายขันห้านะคะ ให้กับลูกสาวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางลงเนาะ วัด สงบ วัดสงบมากเลย ดูล้าวแล้ว แตกแล้ว อากาศอบอ้าวมากเลย บริเวณวัดนะคะ กุฏิ นี่ก็ทางขึ้นถ้ำนะคะวัดถ้ำภูผาแอก นี่ทางขึ้นถ้ำ วัดถ้ำบนยอดเขานะคะภูผาแอก ก็ขึ้นไป ตรงนี้มีบันไดอยู่แต่เลยจากนี้ไปก็ไม่มีบันไดแล้ว ไม่ได้ขึ้นนานแล้วสะพานก็ ปะเดี๋ยวพา FC กลับบ้านกันค่ะนี่ FC ภูเหล็กไฟมุมนี้สวยงามมากเลยนี่ ยิ่งถ้าขึ้นไปอยู่บนยอดเขายิ่งสวยนะคะ งัวก็สวยๆนะ งัวกินหญ้าบ้างกินฟางบ้างกินอะไรบ้างนะ วิวหลักล้าน นี่ค่ะก็มาตั้งเถียง อยู่เลี้ยงงัวนะ สวย เหมือนภาพวาดเลยนะ นี่ก็ธงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สาวปานก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ารับชมคลิปช่องของสาวปานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ